เป็นผักเนาะ
สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชม ว่านไม้มงคลครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาชม ว่านทิพเนตรครับพี่น้องครับ หรือว่าทิพยเนตรนะครับ เป็นไม้มงคลไทยนะครับ เขาเกิดอยู่ข้างทางครับพี่น้องครับ เป็นไม้ว่านมงคลนะครับ ว่านทิพเนตรครับ เป็นไม้มงคลไทยนะครับ เป็นว่านที่ มีลายใบสวยงามครับ คล้ายๆว่านนกขุมไทยนะครับ ว่านทิพเนตรครับ เป็นไม้มงคลไทย เป็นไม้ ปลูกประดับ เสริมบารมี เสริมอำนาจ บารมี เป็นไม้มงคล ช่วยการค้าขาย ให้เจริญรุ่งเรือง ว่านทิพเนตรครับ เป็นไม้ที่มี หัวเหงาหอมนะครับ พี่น้องครับ กลิ่นของเขาหอมมากครับ ลักษณะและลายใบของเขาสวยงามครับ เขามีใบเรียวงามนะครับ ชนิดนี้คือชนิดใบเล็กเรียวยาวครับ บางคนก็เรียกว่านไม้ดีดนะครับ หรือว่านไม้รัดครับ สายพันธุ์นี้คือใบเล็กเรียวยาวนะครับ เราจะ ขุดนำไปขยายพันธุ์ครับ เป็นว่านมงคลไทยนะครับ เสริมบารมี ช่วยให้การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองครับ
ยางใส่เนาะ
เขาเป็นไม้
ประดับ
เนื้อหอมนะครับ เป็นเนื้อในของเขาเป็นสีขาวนะครับ
ดอกมันสิมีแห้งมีแห้งกัน
เขาเป็นสายพันธุ์ที่ใบเล็กเรียวยาวสวยงามครับ บางสายพันธุ์กับใบกว้างๆบ่เรียวยาวครับ สายพันธุ์นี้มีลักษณะสวยงามครับ คือชนิดใบเรียวยาวนะครับ
ก็แม่นั่นแหละไล่ซบเพิ่นบ่นั่นนี่
ลายใบของเขาสวยงามครับ เป็นไม้ปลูกไว้ในบ้านนะครับ เสริมบารมีเสริม การค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองครับ
โอ้ มาลงอันนี้เหรอ
ลายใบของเขาสวยงามครับ เป็นสีขาวนะครับ ครับ มื้อนี้ก็พามาชมว่านมงคลไทยชนิดหนึ่งครับ ว่านทิพเนตรหรือว่าทิพยเนตรนะครับ เป็นไม้มงคลเสริมการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ